สวัสดีครับท่านผู้ชมและก็เพื่อนสมาชิกนะครับ ทางช่องมีสตัง Channel นะครับสำหรับชาวคริปโตเคอเรนซีครับ วันนี้ก็มาศึกษาหาความรู้ก็ติดตามข่าวสารนะครับ ทาง Bitkub แล้วก็ทางสำนักข่าวต่างๆครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับ ที่ยังไม่มีกระเป๋า เงินดิจิตอลนะครับ อยากจะมีกระเป๋าเงินดิจิตอลกับ Bitkub ก็สามารถที่จะคลิกสมัครฟรีนะครับ เปิดบัญชีฟรีใต้ ลิงก์คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ก็เป็นแพลตฟอร์มในการซื้อขายสินทรัพย์ดิจิตอลนะครับยุคใหม่ครับเทรดได้ มากกว่า สี่สิบหก เหรียญแล้วก็อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกลตนะครับ นึกถึงบิตคอยน์นึกถึง Bitkub นะครับ การลงทุนในคริปโตเคอเรนซีก็เป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงครับต้อง พิจารณาในการลงทุนหรือการเทรดนะครับ สำหรับการเทรดในสินทรัพย์ดิจิตอลหรือคริปโตเคอเรนซีนั้นสามารถตลาดเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีวันหยุดนะครับ ท่านอยากจะเทรดตอนไหนก็สามารถที่จะเทรดได้นะครับ ไม่ต้องรอเช้าวันจันทร์ตลาดเปิด สิบ โมงเหมือนตลาดหุ้นนะครับ ซื้อขายฝากถอนก็รวดเร็วนะครับ ท่านขายเหรียญหรือเก็บ ก็สามารถที่จะเบิกถอนเงินมาใช้ได้ในระยะเวลาอันรวดเร็วครับ ไม่ต้องรอทีบวกสองเหมือนหุ้นนะครับ ที่ผ่านมาก็สองสามวันนี้ก็เป็นที่ฮือฮานะครับสำหรับเหรียญนะครับคริปโต ของสันคริปโตไทยนะครับ อาจจะมีบางส่วนที่ต้องร่วมกับต่างประเทศครับ ก็ได้แก่เหรียญ Kub นะครับ Jfin แล้วก็ Six นะครับ สร้างราคาจุดสูงสุดใหม่ต่อเนื่องครับ หลังจากนั้นก็ตกลงอย่างรวดเร็วครับภายในวันนะครับ อันนี้ก็ต้องขอบคุณเครดิตที่มาครับทาง เว็บไซต์นะครับ Positioning นะครับนี่ทาง Positioning Positioning นะครับ positioning mag dot com นะครับ ตามนี้ท่านสามารถคลิก อ่านใต้ลิงก์ที่วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ในหัวข้อข่าวสารที่ว่าจับตาเหรียญคริปโตไทยนะครับครับ Jfin นะครับ แล้วก็ Six ครับจาก new high กลับร่วง ภายในวันเดียวนะครับ อันนี้ขอขอไปดูกราฟก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ มาดูเหรียญซิกนะครับเหรียญซิก ก่อนหน้านี้ครับที่จะมีการราคาปรับเพิ่มขึ้นนะครับ ในช่วงประมาณ วันที่ ยี่สิบหกพฤศจิกายนครับราคาประมาณ สอง บาทนะครับ ช่วงนี้ประมาณ สอง บาทหลังจากนั้นนะครับ ช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ดนี่แหละครับประมาณ สิบเอ็ดโมงก็ราคาปรับขึ้นไป สี่บาทห้าสิบครับจาก สอง บาทไป สี่บาทห้าสิบ นี่ก็ เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ปรับตัว จุดสูงสุดนะครับ ประมาณวันที่ ยี่สิบเก้า ครับราคาขึ้นไป ประมาณเกือบ ยี่สิบ บาทหรือไม่แน่ใจครับถึงตรงแท่งเทียนตรงนี้ครับ หลังจากนั้นก็ วันที่ ยี่สิบเก้านะครับก็วันที่ ยี่สิบเก้า ตอน สิบเอ็ดนาฬิกาก็ปรับตัวลดลงครับ แล้วก็ วันที่ สามสิบ ก็ปรับตัวลดลงมา ระหว่างวันนี้เหลือ หก บาทนะครับ จาก ยี่สิบ กลับมาเหลือ หก บาทใหม่ครับ แล้วก็ สวิงอยู่ตอนนี้ครับ ราคาที่บันทึกวิดีโอนี้ก็อยู่ที่ แปดบาทห้าสิบ นะครับ แต่ว่าถ้าเทียบกับวันก่อนหน้าก็ราคาประมาณแค่ สอง บาทกว่าเท่านั้นนะครับ ต่อไปอีกตัวหนึ่งก็คือเหรียญ Kub Coin นี่นะครับ Kub Coin นี่ก็เช่นกันครับ ราคาก่อนหน้านี้ครับประมาณวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิการาคาประมาณ หกสิบเจ็ด บาทนะครับ หกสิบเจ็ด บาท แต่ช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงก็ประมาณช่วงวันเดียวกันแล้วก็ประมาณวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนเนี่ยครับ ราคาก็ปรับขึ้นไปอย่างรวดเร็วครับ จาก หกสิบ บาทเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะครับ ช่วงนี้วันที่ ยี่สิบแปด ก็เป็น สองร้อยแปดสิบ อ่าช่วงวันที่ ยี่สิบแปด ตอน ห้าทุ่มก็ประมาณ สามร้อยหกสิบห้า ครับ ตอนช่วง วันที่ ยี่สิบเก้า ตอนบ่ายสามครับ ราคาขึ้นไป สี่ร้อยเก้าสิบ ถึง ห้าร้อย บาทเลยนะครับ หลังจากนั้นครับแท่งนี้ วันที่ สามสิบ พฤศจิกายนตอนช่วงเช้าครับ ราคาร่วงลงมา หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าบาทนะครับ จาก ห้าร้อย มาเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าบาท แล้วก็กลับปรับขึ้นไปได้ครับ ขณะนี้ก็อยู่ที่ สองร้อยหกสิบเจ็ด บาทนะครับ อันนี้ อันนี้คือความผันผวน ถ้าเรามาดู อาร์ เอส ไอ นะครับ อาร์ เอส ไอ นะครับ ก็ ในช่วงที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นก็ อาร์ เอส ไอ ก็เกิน เจ็ดสิบ ครับเนี่ยโอ ประมาณ เก้าสิบ กว่านะครับ ก็ เก้าสิบ กว่าแท่งนี้นะครับ หลังจากนั้นนี่ก็มัน oversold โอโทษครับ overbought มากเกินไปนะครับ ราคาก็เทลงมานะครับ เพราะว่าปรับขึ้นเร็วมากครับ จาก ถ้านับวันก็วันที่ ยี่สิบสามเนี่ยนะครับ ตรงนี้ ยี่สิบหก ประมาณ สามสี่ วันเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็คือเหรียญ Kub อีกตัวหนึ่งก็เป็น Jfin ครับ Jfin นะครับ ถ้าถอยหลังดูช่วงประมาณ วันที่ ยี่สิบกว่าพฤศจิการาคาประมาณ สามสิบ บาท หกสิบห้า สตางค์ครับ ถ้าเอาช่วงวันเดียวกันประมาณวันที่ ยี่สิบหก นะ ยี่สิบหก นี่ก็ Jfin ก็ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบเจ็ด บาทนะ ห้าสิบเจ็ด บาท หลังจากนั้นนะครับ ก็ปรับขึ้นประมาณวันที่ ยี่สิบเก้า นี่ก็เป็นร้อยกว่าบาทนะครับ หนึ่งร้อยสิบสอง บาท พอแท่งนี้ก็ หนึ่งร้อยสี่สิบหก บาทครับ แท่งนี้ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทนะครับ แท่งนี้ก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนแท่งนี้ก็ สองร้อย ห้าสิบ สองร้อยสี่สิบ นะครับ อันนี้ไม่ ไม่ตรงเป๊ะนะครับ อันนี้ก็คร่าวๆครับ อันนั้นก็แท่งนี้เลยครับ ปรับตัวลงมาเหลือ แปดสิบเก้าถึงเก้าสิบ บาท ขณะที่บันทึกวิดีโอนี้ก็อยู่ที่ เก้าสิบหกจุดสามหนึ่ง ครับ นี้เรามาดูที่ครับว่าทางสำนัก ทางเว็บไซต์ข่าวนะครับ Positioning นี่นะครับ ได้เขียนว่ายังไงบ้าง อันนี้ก็เป็นโลโก้นะครับของของเหรียญครับ อันนี้ก็คือเป็นเหรียญ ซิกครับ อันนี้ก็เป็น Kub Coin อันนี้ก็เป็น Jfin นะครับ ก็เขาบอกว่าตอนนี้นะครับคริปวงการคริปโตของไทยนั้นกำลังจับตามอง อย่างมากครับ โดยเฉพาะคริปโตสัญชาติไทยครับ ที่นะครับ Kub Coin Jfin Coin แล้วก็ Six Coin ครับ ในวัน ที่ ข่าวนี้นะครับมันแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีก็คือวันที่สามสิบพฤศจิกายนครับเหรียญทั้งสามก็ราคาปรับตัวร่วง จากที่เคย all time high ครับเป็นประวัติการณ์ในช่วงไม่กี่วันนะครับ ตามที่ได้ ให้ดูกราฟไปเมื่อสักครู่นะครับ บอกว่าย้อนหลังไปวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนครับ Bitkub แพลตฟอร์ม Exchange สำหรับการซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับ ได้ประกาศเปิดให้เหรียญ Kub Coin ครับวันที่ ยี่สิบ พฤษภานะ Kub Coin เข้ามา ซึ่งออกโดยบริษัทนะครับในแพลตฟอร์มโดยราคาซื้อขายเบื้องต้นนะครับที่กำหนดไว้สามสิบ บาทครับแล้วก็จะออก อ่า หนึ่งพัน ล้านเหรียญครับตอนนั้นนะครับเป็นเวอร์ชันหนึ่งนะถ้าคิดเป็นมูลค่าก็ สามหมื่น ล้านครับ โดย สิบ ล้านเหรียญแรกนะครับ Bitkub จะแจกให้กับ user ที่เคยใช้แพลตฟอร์มก่อนที่จะออกให้ซื้อขายในวันแรกอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะทยอยออกมา เป็นรายไตรมาสและรายปีครับในวันที่สองครับ Bitkub Coin สามารถขายได้นะครับขายได้ที่ ห้าสิบ ล้านเหรียญครับจากนั้นราคาก็ร่วง ลงมาเหลือ สิบสามถึงสิบสี่ บาทเนื่องจากกลต.นะครับได้ตั้งกฎห้ามบุคคลที่เกี่ยวข้องกับศูนย์การซื้อขาย แม้จะไม่มีผลย้อนหลังแต่ทำให้ศูนย์ซื้อขายอื่นๆทำไม่ได้จนเกิดดราม่าครับจากนั้น Bitkub ก็ได้ทำการ burn ครับหรือว่าทำลายเหรียญนะครับ เหลือทิ้งอีก แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้เหรียญครับครับตอนนี้ก็เหลือ หนึ่งร้อยสิบ ล้านเหรียญครับ ทำให้พอ burn นะก็ burn เหรียญเสร็จแล้วก็ราคาครับก็กลับมาที่ประมาณแถว ยี่สิบห้า บาทนะครับ แล้วก็บอกว่าจากวันนั้นนะครับจากที่เมื่อกี้นะ burn เหรียญครับวันที่สองพฤศจิกายนครับ เอส ซี บี นะครับ เอส ซี บี เอส นะครับ ก็เข้ามาซื้อขายมาซื้อหุ้น Bitkub ออนไลน์นะครับก็คือกระดาน Exchange เนี่ย ในสัดส่วน ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับมูลค่านะครับมูลค่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ ล้านนะครับ ก็ทำให้ราคา KUB มา Coin เนี่ย ปรับขึ้นไปในวันเดียวไปที่ราคา เจ็ดสิบเจ็ด บาทครับนับตั้งแต่ตอนนั้นมาเหรียญ KUB Coin ก็ทรงตัวมาตลอด ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาครับอันนี้ก็คือคุณ ผู้ก่อตั้งครับคุณท็อปนะครับ บอกว่านึกถึง Bitcoin ให้คิดถึง Bitkub นะครับอันนี้ใครอยากจะมีบัญชีกับ Bitkub ก็สามารถที่จะ คลิกสมัครใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับการลงทุนก็มีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนที่ตัดสินใจการลงทุนนะครับมาดูต่อนะครับบอกว่าจนวันที่ยี่สิบเก้าครับ ข้อมูลจาก TradingView ครับแสดงให้เห็นถึงราคาของ KUB นั้น ได้พุ่งทะยานสูงสุดในราคาใหม่ที่ห้าร้อยบาทครับเป็นสูงสุดในประวัติการณ์เพราะว่ามีข่าวว่า Bitkub นั้นร่วมกับเดอะมอลล์ในการที่จะตั้ง Bitkub M นะครับก่อนที่จะค่อยๆร่วงลงเรื่อยๆจนกระทั่งเก้าโมงเช้าวันนี้ครับวันนี้ที่เขาบันทึกที่เขาเขียนข่าวครับวันที่สามสิบพฤศจิกา ก็มีการเทขายอย่างรุนแรงจนกระทั่งราคาร่วงจากห้าร้อยนะครับเหลือหนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับ จากนั้นก็ฟื้นตัวขึ้นมาอย่างที่ได้ให้ดูกราฟไปนะครับอย่างไรก็ตามครับสาเหตุอาจดังกล่าวอาจจะมาจากการมีรายงานว่าวันที่หนึ่งธันวาครับ จะมีการปลดล็อกเหรียญ KUB ครับที่เขามีการเอาไป stake หรือเอาไป เหมือนเหมือน freeze ไว้นะครับนับล้านเหรียญครับจากแพลตฟอร์ม Bitkub Next ครับ หรือโบนัสครับที่มีการล็อกเหรียญไว้ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกาครับทำให้ นักเทรดนะครับ เริ่มกังวลทำให้มีการเทขายออกมา อย่างมหาศาลแล้วก็ส่งผลให้ราคาครับร่วงลงอย่างรุนแรงครับ อันนี้ก็ ในส่วน ภาพนะครับ Bitkub นะครับ M Social นะครับ ที่ว่าร่วมกับ The Mall ครับอันนี้ The Pinnacle ครับ Prosperity อ่านผิดต้องขออภัยบอก Start in Soon ครับ อันนี้ก็ Bitkub กับ The Mall ครับ อีก สองเหรียญครับ อีกเหรียญหนึ่งคือ Jfin ครับ ตามที่ได้ดูกราฟของ Jmart นะครับ แล้วก็ Six Coin ของ เอ่อ โอ๊ก บี นะครับ โอ๊ก บี ยู แล้วก็กลุ่มของ วาย ดี เอ็ม ครับ อ่านผิดก็ต้องขออภัยที่เกิดจากการทำ ไอ ซี โอ ครับ หรือว่า Initial Coin Offering ครับ การระดมทุนแบบดิจิตอลด้วยการเสนอขายสินทรัพย์ดิจิตอล เสนอขายดิจิตอลโทเค็นนะครับ เมื่อ ห้า พฤศจิกาครับ มูลค่า Jfin Coin อยู่ที่นะ ราคาตอน ห้า พฤศจิกาที่ สิบห้า บาท ก่อนจะมาพุ่งครับ หกสิบหก บาทในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกาที่ผ่านมา จากนั้นมันเพียงไม่กี่วันครับ ราคาเหรียญดังกล่าวก็ถูกไล่ซื้อชุดใหญ่ครับ จนดันราคาขึ้นมาที่ all time high ที่ สองร้อยสี่สิบแปด ครับ ที่ให้ดูกราฟเมื่อกี้ที่ผมไม่แน่ใจราคาเท่าไหร่ ขึ้นมาได้ สองร้อยสี่สิบแปด ในวันที่ สามสิบ พฤศจิกาครับ สาเหตุหนึ่งครับที่ Jfin Coin พุ่งขึ้นนะครับ ก็มีการเปิดเผยข่าวครับ ที่ว่ารถไฟฟ้า บี ที เอส ครับ ร่วมมือกับบมจ เจมาร์ท นะครับ อันนี้อ่านดูคลิปวิดีโอก่อนหน้าได้ครับสำหรับข่าวสารนี้นะครับ เพิ่มช่องทางการชำระเงินใช้บริการ บี ที เอส ด้วยการใช้ Jfin Coin ชำระค่าบริการในเครือข่าย ในช่วงต้นปีหน้านะครับ แล้วก็การใช้เหรียญ ในการ ชำระค่าบริการธุรกิจโรงแรมในเครือครับ การใช้เหรียญเพิ่มเติมในบัตรเล็บบิตนะครับ ในการชำระค่าเดินทางด้วยรถไฟฟ้าของ บี ที เอส หรือการชำระราคาสินค้าเป็นต้นนะครับ ก็บอกอย่างไรก็ตามครับ Jfin ก็พุ่งสู่นิวไฮได้ไม่กี่นาทีก็ เริ่มมีแรงเทขายออกมาอย่างหนักครับ กดดันให้ราคาลง ล่วงลงครับ ตกหน้าผาโดยทำจุดต่ำสุดนะครับที่ แปดสิบแปด บาท จนล่าสุดอยู่ที่ที่ล่าสุดนะครับ ที่บันทึกวิดีโอเมื่อกี้ก็ได้ดูไปแล้วครับ อันนี้ก็นี่คือข้อมูลวันที่ วันที่ สามสิบ นะครับ จริงๆแล้วมันลงไปมากมากกว่า แปดสิบแปด นะครับ ในส่วนเหรียญซิกครับซิกเขาบอกว่าซิกเนี่ยเปิดขายตอนแรกครับปี สองพันสิบแปด ตอนนั้นราคา สาม บาทครับ จากนั้นก็พุ่งขึ้นไป หก บาทในช่วงเมษาครับ แล้วก็ร่วงครับ แต่ก็มีข่าวลือว่าจะ collab กับ Lazada นะครับทำให้ราคาขึ้นขึ้นลงลงอยู่ช่วงหนึ่ง จนเริ่มขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนสถิติสูงสุดนะครับที่ สิบแปด บาทก่อนจะร่วงลงระดับ สิบ บาท ในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนครับ แต่ว่าที่บันทึกเมื่อกี้ แปด บาทครับ แปด บาทกว่าครับ เห็นได้ว่าเหรียญที่มีเหรียญแต่ละเหรียญนั้นมี มีความผันผวนขึ้นลงเร็วมากครับ เพราะนั้นก็ต้อง ควรศึกษาให้ดีครับ ไม่ ก่อนการลงทุนไม่ควรประมาทอย่างยิ่งนะครับ มันมีความเสี่ยงสูง ผมก็จะพูดประจำว่าไม่มีใครนำเงินมาแจกท่านในตลาดอย่างแน่นอนนะครับ หากท่านขาดความรู้ขาดความรู้ขาดความเข้าใจขาดประสบการณ์ขาดการวางแผนการเงินที่ดีนะครับ คิดแต่ ว่าจะได้กำไรอย่างเดียวนะครับ อันนี้ไม่มีใครนำเงินมาแจกท่านอย่างแน่นอนนะครับ ทุกการลงทุนนั้นมีความเสี่ยงครับ ผู้ลงทุนจะต้องศึกษาข้อมูลให้ดีให้รอบคอบ ก่อนที่ตัดสินใจในการลงทุนนะครับ ขอบคุณเครดิตที่มาครับทาง Positioning นะครับ ตอนนี้ Jfin กลับขึ้นมา เก้าสิบแปดจุดหนึ่งหนึ่ง แล้วนะครับ ในส่วน Kub Coin ก็ตอนนี้อยู่ที่ สองร้อยหกสิบเอ็ดบาทเก้าสิบเก้า สตางค์ครับ ส่วน Six ตอนนี้อยู่ที่ แปดจุดสี่เจ็ด นะครับ แปดจุดสี่เจ็ด นะครับ ไอ้ที่ดูกราฟนี้ก็ไม่ได้เป็นการชักชวนที่นำในการซื้อขายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าการลงทุนนั้นก็มีความเสี่ยงสูงนะครับ อย่างที่ได้กล่าวไปครับ เช่นเคยครับ ท่านใดอยากจะมีบัญชีนะครับ กับ Bitkub นะครับ เป็นแพลตฟอร์มการซื้อขายยุคใหม่นะครับ เปิดบัญชีฟรีครับ ใต้ลิงก์วิดีโอนี้ครับ เป็นการ อ่า เป็นกระดานที่มีการซื้อขายสูงครับ มีเหรียญให้เทรดมากกว่า สี่สิบหก เหรียญนะครับ อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกลต.นะครับ ก็สามารถสมัครคลิกสมัครลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณที่ได้ติดตามรับชมรับฟังครับ อ่านผิดอ่านถูกผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ